บริบทเมืองเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาเมือง 48 ปีที่ผ่านมา สำนักการแพทย์ได้พัฒนาบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุดคือด้านสุขภาพ สำนักการแพทย์ได้ปรับรูปแบบการบริการ โดยมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุน เพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่องค์กรดิจิทัลเต็มรูปแบบ โดยจัดทำโครงการต่างๆ มากมาย อาทิ การจัดทำข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ โครงการตรวจรักษาผ่านระบบโทรเวชกรรม โครงการ Smart OPD พร้อมกับการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพ ตลอดจนการส่งเสริมและพัฒนาทางด้านวิชาการ การศึกษา วิจัยและนวัตกรรมด้านสุขภาพ การแพทย์และสาธารณสุข ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสุขภาพกรุงเทพมหานคร เพื่อเพิ่มความสะดวกให้ประชาชน สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน 48 ปีสำนักการแพทย์ BMA Digital Health Technology Network